10 กันแดดนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วทำให้ผิวสวยมากขึ้นนะคะ ประจำปี 2023 ไปซื้อเถอะ คือผิวมันจะสวยกว่าเดิม ชอบมากๆ แอมใช้หมดไปหลายหลอดแล้วนะ เป็นกันแดดเนื้อน้ำนม 10 กันแดดนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วทำให้ผิวสวยมากขึ้นนะคะ ประจำปี 2023 นะคะ ดูคลิปนี้กดแชร์ไปก่อนได้เลยนะคะ แล้วฝากกดไลค์ด้วยนะคะ คลิปนี้บอกก่อนนะคะว่า no sponsor นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยสำหรับกันแดด ซึ่งบอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีที่แอมมาใช้กันแดดแบบจริงจังนะทุกคน เพราะว่าแอมรู้สึกว่าพออายุเราเยอะขึ้นนะคะ บางทีเราโดนแดดทุกวันอะเราอาจจะเฉยๆ แต่พอเราอายุแบบ 30 up 40อะทุกคนฝ้ากระจุดด่างดำมันจะตามมาแล้ว ก็เลยอยากจะมาพูดถึงกันแดดนะ เพราะว่าถ้าเกิดใครไม่เคยทากันแดดเลยอะมันจะทำให้ผิวเราอะแก่ในอนาคตทุกคน แล้วก็หน้าหมองคล้ำด้วยนะคะ อันแรกเป็นกันแดดนะคะของ Her Highness เขาจะเป็นเนื้อ very watery ทุกคน คือปกติเนี่ยเราอาจจะเคยเจอกันแดดแบบเนื้อครีมเนื้อเซรั่มใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นอย่างนี้เลย นี่เป็นเนื้อแบบนี้น้ำไปเลยทุกคน คือมันซึมเข้าผิวเร็วมากๆ และอันเนี้ยแอมซื้อซ้ำๆนะคะ แต่ขอเมาส์ก่อนว่าฉันน่าจะชอบซื้อตอนมันมีโปรพวกแถมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นแบรนด์คนไทยที่ทำเนื้อผลิตภัณฑ์ได้ดีมากๆนะคะ ยังเป็นลูกค้าที่ชอบ อันนี้บอกก่อนว่า no sponsor แล้วแบรนด์ไม่ได้จ้างแบรนด์ไม่ได้ส่งให้นะทุกคน อันนี้มันเป็นเนื้อที่เราอะรู้สึกว่าคนไทยที่หน้ามันหรือหน้าหยาหน้าเยิ้มหรือเจอกันแดดที่มันทำให้หน้าแบบเป็นขุยเป็นอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่เป็นเลย แล้วก็ SPF อะ50บวก PA 4บวก ราคาก็พัน up แต่ว่ามันจะชอบมีโปรแถมนู่นแถมนี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าไปซื้อเถอะนะ มันเป็นกันแดดที่ใช้แล้วจะติดใจจริงๆ อันที่2นะคะจะเป็นกันแดด Clé de Peau นะคะ SPF 50บวก PA 4บวกด้วยกัน อันนี้เนี่ยเป็นกันแดดลูกรักของแอมเลยนะคะ คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดฉันทากันแดดตัวนี้เมื่อไหร่อะเวลามัน makeup แล้วอะทุกคน คือผิวมันจะสวยกว่าเดิม ทั้งๆที่ใช้รองพื้นตัวเดิม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่รู้สึกสังเกตตัวเองได้หลายครั้งแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้กันแดดตัวเนี้ย มันทำให้ makeup อะไม่หยาไม่เยิ้มแล้ว ผิวมันดูแบบไม่ได้ matte เวอร์ทุกคนค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครที่มีงบแล้ว อยากลองกันแดดสักตัวที่ผิวสวยขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่แอมแนะนำมากๆนะคะ ก็ชอบมากๆทุกคน อันนี้คือถ้าหมดแล้วก็คือซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ ของ Clé de Peau ดีมากค่ะ ส่วนอันที่3จะเป็นกันแดดของ Skin Tone จะเป็น Sun Gel SPF 50บวก PA 4บวกเช่นกันนะทุกคนอ่ะให้ดูเนื้อก่อน เนื้อของเขานะคะ จะเป็นแบบตัวเจลๆแบบนี้ เวลาทาไปอ่ะไม่สังขยาไม่หนักผิวแล้วก็ซึมเข้าผิวไปเลย แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีเป็น green tea cica นะคะ niacinamide นะคะ แล้วก็ ceramide ซึ่งคนที่ผิวแพ้ง่าย คนที่เป็นสิวเนี่ยสามารถใช้ได้ มีบล็อกเกอร์หลายๆคนนะคะที่ใช้ตัวนี้เราชอบมาก แอมใช้หมดไปหลายหลอดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราอ่ะหยิบใช้ตลอดเลย เพราะเรารู้สึกว่าเวลาที่ทานี้ไปแล้วอ่ะคือหน้ามันไม่ค่อยมันทุกคน แล้วก็ เนื้อ formula เขาอะค่ะ คือทำจากประเทศเกาหลีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆสกินแคร์หรือว่ากันแดดเกาหลีที่มันแบบเนื้อมันจะเบาๆทุกคนคือมันจะไม่หนักแล้วมันเป็นตัวแบบ sun gel นะคะ ก็อยากให้ไปลองกันนะคะ เป็นแบรนด์คนไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำกันแดดได้ดีมากๆนะ คือปีนี้เป็นปีที่แอมมาได้ลองกันแดดเยอะทุกคนแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะมาพูดถึงกันแดดนะอ่ะต่อมานะคะที่อันที่4นะคะ จะเป็นกันแดด Cathy Doll นะคะคุณแม่สายป่านของเรานั่นเอง ตัวนี้เนี่ยแอมใช้นะคะหลายปีมากๆ แล้วก็เข้าไปอยู่ใน favorite นะคะหลายๆปี ซึ่งอย่างตัวแอมเนี่ยแอมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขาจัดโปรบ่อย ถ้าเกิดใครที่อยากซื้อกันแดดไม่ต้องกลัวกระเป๋าฉีก 1 แถม 1 400 กว่าบาทอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยแอมว่าไปหยิบเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ SPF 50 นะคะ PA 4บวก ป้องกัน UVA UVB นะคะ หรือว่าคนที่เล่นโทรศัพท์เยอะๆ อยู่หน้าจอคอมหรือไปออกกิจกรรมกลางแดดนะคะ ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆ ไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีนะคะ หน้าไม่มัน และสามารถทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ อันนี้คือข้อดีเลยนะคะ ชอบมากๆนะคะของ Cathy Doll แอมยังรอคอยอยู่ว่า เอ๊ะ คุณแม่สายป่านเขาจะ collab อะไรอีกไหมกับ Cathy Doll เขา collab อะไรแล้วแบบมันก็ออกมาดีทุกคนก็ยังรออยู่ว่าเขาจะมี collab อะไรออกมาไหมนะคะสำหรับตัวที่ 5 นะคะ จะเป็นของ New Formula นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์คนไทยเช่นกันนะคะ แอมอะจะบอกอะไรให้ ใครที่ชอบนะคะ เป็นกันแดดของ Anessa บ้างยกมือ ทุกคนค่ะ อันนี้นะคะมันเป็นกันแดดเนื้อน้ำนม ซึ่งแกเอาตรงๆว่าอย่าง Anessa ดีไหมดีค่ะ Anessa ดีรู้สึกจะประมาณ 800 แต่ว่าอันนี้มันเป็นเนื้อน้ำนมเหมือนกัน แต่มันจะชอบจัดโปรแบบ 600กว่าบาท ซื้อ 1 แถม 1 อะไรอย่างงี้นะคะ SPF 50บวก PA 4บวกนะคะ ซึ่งเวลาทาไปอ่ะมันให้ feel เหมือน Anessa เลยทุกคน เหมือนกาสลองซองปีบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวต่อมาค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้ใช้บ่อยมาก เป็นกันแดดนะคะ เกาหลีค่ะทุกคน นี่ชื่อว่าแบรนด์อะไรอ่ะ ฉันอ่านไม่ออกอ่ะเธอแคปไปแล้วกัน เขาเพิ่งเข้ามาใน Sephora ไทยนะคะ และเป็นแบรนด์เดียวในเกาหลีที่ได้เข้ามาอยู่ใน Sephora ฉันว่ามันก็ต้องมีความเจ๋งอะไรอย่างหนึ่งที่แบบเข้ามาอยู่ใน Sephora ได้ แก ฉันจะบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นกันแดดที่ คล้ายๆน้อง Clé de Peau Clé de Peau เนี่ยหลักพัน อันนี้ก็น่าจะประมาณ1,000มั้งไม่แน่ใจประมาณนี้แหละ แต่มันเหมือนกันคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้มันจะถูกกว่า มันจะเป็นกันแดดนะคะ ที่ทาแล้วซึมเข้าผิวไปเลยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่วอกไม่ลอยนะคะ และยังให้ความชุ่มชื้นอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่หน้าแห้งผิวผสมแต่งหน้าแล้วอยากให้ผิวมันดูสวยกว่าเดิม คือไม่แห้งไปเลย หรือไม่เป็นคราบไม่ตกร่อง อันนี้เป็นกันแดดที่เราแนะนำแล้วไม่เป็นขุยด้วยนะทุกคน เขาเขียนมาเลยนะคะ บอกว่าเนื้อ lightweight อ่ะคือเป็นเนื้อที่แบบเบามากๆนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกผิวเลยนะจ๊ะตัวต่อมาค่ะทุกคนค่ะใครที่จะไปออกกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่นน้ำกิจกรรมกันแดดทั้งวันที่ต้องการให้กันแดดมันอยู่ติดทั้งวันจริงๆนะคะคืออันนี้ Mizumi โค ตอบโจทย์ อันนี้เนี่ยแอมมีโอกาสนะคะ ไปต่างประเทศกับแบรนด์นี้ด้วย ซึ่งบอกก่อนนะว่าคลิปนี้แบรนด์ไม่ได้สปอนเซอร์มาพูด แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวนึงที่ตอบโจทย์แน่นอน ใครที่ไปเล่นน้ำไปลงน้ำแล้วยังไม่เจอกันแดดที่สามารถลงน้ำแล้วไม่ทำลายปะการังได้ ตัวนี้เนี่ยเขาทำการทดลองมาแล้วนะคะว่าสามารถลงน้ำเนี่ยได้ยาวนานถึง 80 นาที ซึ่งมันนานนะทุกคนนะ แล้วก็มี SPF 50บวก PA 4บวก ไม่มีพวกสี ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบนนะคะ เราก็คือทาไปก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะลงน้ำประมาณ 15 นาที แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากใช้อันนี้เป็น everyday ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะ จริงๆเขาจะมีสูตรสีขาวฟ้าด้วยนะคะ อันนั้นก็คือมันเป็นตัวขายดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรสำหรับกันน้ำโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็อยากให้ไปลองกันนะคะ เป็นแบรนด์คนไทยที่ทำมาดีมากทุกคน อ่ะ นี่ค่ะ ฉันสอยตามใน TikTok แอมเห็นแบบ TikToker หลายคนนะคะ พูดถึงนะคะเป็นกันแดดนะคะ Beauty of Joseon นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขามีนะคะในเกาหลีและเขาก็ดังมากๆ ด้วยความที่ราคามันไม่ได้แรงทุกคน คือราคามันถูกมาก ยิ่งไปซื้อที่เกาหลีนะ ยิ่งแบบถูกเลยอะประมาณ 200 200 300 ประมาณเนี้ย ซื้อในแบบ Beauty Store ปกติอะคือเนื้อมันนะคะจะซึมไปเลยค่ะ แล้วแอมอะเอาลงนะคะในเพจวันหนึ่งใช่ไหมมีคนหลายคนมากที่ใช้อันเนี้ยแล้วเขาก็ชอบเหมือนกับแอม คือเราอะชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันทาแล้วอะคือมันให้งานผิวสวยแล้วก็เห็นไหมคะว่ามันจะไม่ได้มีสีนะคะ ไม่ได้วอกไม่ได้ลอยไม่ได้อะไร ซึ่งตัวเนี้ยแอมว่าน่าจะเหมาะกับคนผิวแห้งนะคะ ไปถึงผิวผสมแต่ถ้าเกิดว่าคนผิวมันมากๆเงี้ยอาจจะลองดูเป็นตัวอื่นที่คุมมันกว่านี้นะคะ อันนี้ให้ผิวสวย SPF 50 บวกนะคะ PA 4 บวกเขาก็จะมีนะคะบำรุงใส่มาด้วยนะคะ เนื้อซึมไวดีให้ feel ไม่ใช่ matte ไปเลย แต่จะเป็น feel แบบผิวสวยๆ dewy dewy นิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลย ถือว่าเป็นกันแดดถูกและดีตัวที่ชอบนะคะ ต่อมาจ้า ตัวนี้ก็เป็นกันแดดลูกรักนะคะ จริงๆเขาจะมีแบบซองด้วยนะคะในเซเว่นเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบขวดอ่ะมันคุ้มกว่านะคะ แล้วก็มีหลายคนมากทั้งยูทูบเบอร์บล็อกเกอร์นะคะ หรือว่า TikToker ที่มา review นะคะ ก็คือของ Clear Nose แบรนด์นี้เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์หลายตัวมากๆนะคะ ที่เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่าย เป็นสิว ผิวเปราะบาง SPF ตัวนี้เนี่ยจะเป็น SPF 50บวก PA 4บวกนะคะ แล้วก็ป้องกันทั้ง UVA แล้วก็ UVB นะคะ ตัวนี้ใครที่ชอบทากันแดดแบบเยอะๆ เช่น 2 ข้อนิ้วแล้วไม่วอกไม่ลอยไม่สังขยา ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำเลย แล้วก็เหมาะนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย ใช้อะไรก็แพ้อะไรเงี้ย เพราะว่าอันนี้เขาจะไม่มีนะคะ พวกน้ำหอมแอลกอฮอล์พาราเบนหรือว่าสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ เห็นไหมคะว่าทาแล้วซึมไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นตัวสุดท้ายที่เราได้ลองได้ไม่นาน แต่ได้รับรางวัลมาเยอะมาก แล้วก็เป็นแบรนด์เมคอัพที่เราอ่ะใช้มาตั้งแต่สมัยเป็นบล็อกเกอร์แรกๆนะคะ ก็คือของ Merrezca จ้า ซึ่ง Merrezca เนี่ยเขาจะมีกันแดดนะคะ แบบซองด้วย แต่ว่าแอมอะใช้แบบหลอดแอมว่ามันก็คุ้มกว่าแหละ คืออันนี้นะคะเขาจะมี SPF 50 บวกนะคะ PA 4 บวกค่ะทุกคนค่ะ Merrezca เนี่ยแอมชอบตรงที่ว่า เวลาทาไปปั๊บมันเหมือนจะซึมเข้าผิวไปเลยแต่มันยังทิ้งความแบบ dewy เป็นงานกันแดดเกาหลีอยู่นะคะซึ่งตัวนี้เขาเขียนมาเลยบอกว่าเป็น refreshing UV essence นะคะซึ่งเนื้อเขาอะมันจะเบามากมันไม่ใช่แบบ feel เนื้อครีมหรือว่ามันไม่ใช่ feel เนื้อหนักๆคือมันจะเป็นเนื้อเบาๆนิดนึงแต่เรื่องการคุมมันหรืออะไรเงี้ยแอมว่าไม่ได้มากแต่ให้งานผิวสวยใครชอบผิวเกาหลีหรือคนที่เป็นผิวแห้งมากๆอะไรเงี้ยตัวนี้แอมว่าตอบโจทย์คือผิวมันสวยมากจริงๆยิ่งเวลาเราแต่งหน้าเสร็จนะคะมันดูไม่ matte แห้งนะคะแล้วก็ไม่ตกร่องเวลาทาไปมันจะให้ feel แบบเย็นๆกับผิวนิดนึงนะคะน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อยากให้ทุกคนไปลองนะทุกคนคลิปนี้เนี่ยเรามาพูดถึงกันแดดนะคะทั้งหมด10ตัวซึ่งจะมีทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์ต่างประเทศอะไรต่างๆนะคะที่เราอยากมาพูดอะพอเราอายุมากขึ้นนะทุกคนเราอาจจะรู้สึกว่าผิวมันเหี่ยวง่ายแก่ง่ายคล้ำง่ายนะคะขอยกตัวอย่างเนาะอย่างแฟนแอมอย่างเงี้ยที่เขาอายุแบบ40แล้วอะเวลาเขาไปเจอเพื่อนเขาเป็นคนทากันแดดทุกวันเขาไปเจอเพื่อนคือหน้าเขาอะกับหน้าเพื่อนอะคือมันต่างจริงๆนะคนที่ไม่ได้ทากันแดดกับคนที่ทาแบบกันแดดอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แอมอะมาตระหนักว่าเฮ้ยแอมอายุ30แล้วถ้าแอมอะเป็นคนไม่ทากันแดดอะแอมกลัวว่าตอนแอมอายุ40แล้วมันจะมีตีนกา มีความหมองคล้ำมีอะไรอะเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่เคยทากันแดดเลยนะคะอยากให้แบบลองเลือกสักหนึ่งตัวนะมาลองทากันนะคะทุกคนหรือถ้าใครที่มีกันแดดตัวไหนที่เป็นหนึ่งในดวงใจที่แอมไม่ได้พูดในคลิปนี้นะคะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบเอ้ยใช้เหมือนแอมอยู่แล้วดียังไงก็เมนต์มาได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมาเมาส์มอยเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมา